เดือนสิบเอ็ดปันเดือนห้า แดดแดดพี่น้องแต่ว่ายามมื้อเช้าก็รู้สึกว่า อากาศสิเย็นๆจักหน่อยแล้วล่ะ อืม มื้อนี้ก็หยุดทำขนมพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ทำขนมก็ออกมาเลาะเบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้าวข่อยให้นี่ ให้ที่มีน้ำตึกสะดุ้งใส่มองแต่ข้าวเดือนมิถุนา บัดนี้ข้าวเต็มไร่นาพี่น้องเอ้ยข้าวที่ข่อยหว่านลงไปแล้วอันน้ำเพียงกลางขาฮะมันบ่ตายพี่น้องมันก็บืนขึ้นมาคือเก่า สมเลี้ยงคนเบิดโลกเนาะข้าวนี่เนาะ ข้าวเจ้าไร่หนึ่งทั้งสองไร่เทิงนะข้าวกขอพี่น้อง ข้าวเจ้าใส่พอได้กินเพราะว่าข่อยเน้นข้าวเหนียวเพราะว่าเอาข้าวเหนียวมาเฮ็ดขนม วันนี้หยุดงานก็เลยมาเลาะชมข้าวงามๆจ้า น้ำก็เริ่มแห้งปลาก็เริ่มสีขอนแล้วได้บัดทีนี้ แต่ว่าก็บ่ยังหลายดอกปลาก็ได้มันลงไปหลายแล้วพี่น้อง อันนี้ก็อยู่เลาะสระเจ้าของ เลาะหน้าเจ้าของหมองนี้ก็เริ่มแห้งลงละเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เอาปลาขอนแล้วจังหน่อย มีก็น่าสิมีแค่ปลาคอน้อยปลาเค็งน้อยนะ บอนปะแปะปะแปะอยู่มันก็ได้ เพราะว่า น้ำเริ่มแห้งลงละ น้ำในสระกับน้ำไหนา เอาหัวอาหารหวานลงคนก็เลยมาเลาะอยู่ตรงนี้ น้ำสระแห้งลงแล้วน้ำไหนาก็แห้งละวิดคะนาแล้วมันก็เลยบ่ไหลบัดทีนี้มันก็เลยบ่ไหลลงสระ ปลาในสระก็มีพอประมาณบ่หลายปานใด แต่ในไหนานี่หลายอยู่ นี่ปลาหลายอยู่ในไหนานี่พี่น้อง ก็น่าสิปลาเข็งละทองหลายตัวบ่ใหญ่ดอกพอดีจ้าไม่ละ ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันเนาะ ซุ่มได้ก่อนก็ใหญ่ก่อนซุ่มได้น้ำหลังก็ ใหญ่ทีหลัง แต่ว่าสิได้เอาปลาขอนก่อนสิได้เกี่ยวข้าวละ นะบอดปุเปียปุเปียอยู่ในป่าเขานี่ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ไร่นาสวนผสมผสาน ถูกต้องละ เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ อืมแต่ก่อนหันบ่เอ็ด ตอนยังหนุ่มมีแฮงเฮ็ดบ่เฮ็ดเฒ่าจังเฮ็ดละเมื่อยแล้วบัดทีนี้ แต่ก็โอเคละปีที่สามละอยู่โตแล้วพี่น้อง ต้นไม้ข่อยก็งามขึ้นหลายละ ต้นไม้ใหญ่เบิดละ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการปลูกต้นกล้วยนะคะแต่ต้นอย่างอื่นยังบ่สำเร็จปานใดแต่ต้นไผ่ก็โอเค ต้นขึ้นก็ขึ้นต้นตายก็ตาย อ่ะปลูกไปเรื่อยๆพี่น้องปลูกต้นไม้ ตายก็เอามาปลูกใหม่ คะแนนคนอย่าตายเนาะอืมคำพ้นตายแล้วปลูกใหม่บ่ได้เด้มีแต่เอาไปฝังถิ่ม อ่ะคลิปนี้เอามาฝากสำนี้ละจ้าขอบคุณที่รับชมนะคะ